สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามา เล่นหิมะ หิมะลงจ้ะหิมะลงงามบ่จ้า โอ้ พามาเบิ่งหิมะเด้อ งามบ่จ้างามบ่จ้าคุณน่ะหนาว หิมะหนาว มันตกตกเมื่อคืนนี่จ้ะ เลยไอ้ออกมาย่างเล่น งาม หนาว หนาวจะหนาว เบิ่งเด้อบรรยากาศ คนหลายจ้ะคนหลาย หลายอยู่ โดยเฉพาะเอ่อเด็กน้อย เด็กน้อยเขาไอ้ มาเล่นกัน หนาวจ้ะหนาว พ่อบ้านอยากออกมาอยากออกมา บอกว่าไอ้อยู่ในบ้านก็ ส่ำนั้นว่าซั่นมาเล่นหิมะ คนหลายจะหลายหลายมื้อนี้ เด็กน้อยก็หลายโอ้ยเมื่อย ปีนเขาขึ้นมา หนาวค่ะหนาว หนาวแต่ก็งามงามจ้ะ โอ้ยเพิ่งตกมาเมื่อคืน คนหลายอยู่จ้ะคนหลาย เบิ่งรอบๆเด้อ โอ้ยหนาว มันจะ ตกปานฝนพู้นเด้ ย่างเล่นจะย่างเล่นหิมะก็ลงโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วเด้อโอ้ หนาวหนาว แห้งขึ้นแห้งขึ้นเลยเด้อเนี่ยหิมะเนี่ยผู้เบิ่งคนแน่จ้ะ พาเด็กน้อยเออ มาเล่น พุ่น โอ้ย จมจม โอ้ยสิได้เอาไว้ส่ำนี้ละหิมะไอ้ไอ้ลงแห้งขึ้นแห้งขึ้นเลยเด้ หน วจะหนาวหนาว หนาว มื้อนี้ไอ้ ตก มื้อที่สองมันตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่มันได้ส่ำนี่ อาจสิไอ้ เดี๋ยวไว้สิไอ้ถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะเด้อไอ้มื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าหนาวหนาวจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะ